ค่ะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ถือว่าสร้างสีสันให้กับสาวยะลากันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
กับการร่วมกิจกรรมในการสอนแต่งหน้าค่ะของ
ค่ะ
BSC นะคะ ตัวจริงสวยจริง ฉลองครบรอบ 15 ปี ห้างโคลิเซียมยะลาค่ะ ความสวยงามบนใบหน้าเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะ ที่ทุกคนปรารถนาทำให้บรรดาสาวๆในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ สนใจเข้าร่วมกิจกรรม New Look New You Beauty Workshop นะคะ ซึ่งทางศูนย์การค้าโคลิเซียมยะลาก็ร่วมกับ BSC ค่ะ จัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับลูกค้าชาวยะลา และรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียง ในโอกาสฉลองครบรอบ 18 ปีของทางห้างนะคะ ให้สาวๆ ได้ร่วมกันสัมผัสความเป็น BSC ตัวจริงค่ะ เช่นการแต่งหน้ากับเทรนด์สีใหม่ๆก่อนใครนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการแต่งเติมลิปให้เรียวปากสวยงามเพิ่มเสน่ห์ตลอดวันได้ ความงามของใบหน้าแบบฉบับของตัวเองออกมาค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการเรียนรู้วิธีการแต่งหน้าในแบบต่างๆนะคะ จากอาจารย์สอนแต่งหน้าเบื้องหลังกองประกวดระดับประเทศ งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะทางด้านของอาจารย์สอนแต่งหน้านะคะก็บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นะเป็นครั้งแรกที่ทาง BSC ค่ะมาอยู่ใกล้กับลูกค้าที่ยะลาที่สำคัญนะคะจัดแบบมินิค่ะปกตินะคะจะมีการสอนอยู่ที่ 40-80 คนวันนี้นะคะจัด 5-10 คนก็สอนค่ะอยากจัดเพื่อคืนความสุขแล้วก็อยากเห็นรอยยิ้มสวยๆบางคนอยากแต่งหน้าไม่กล้านะคะบางคอร์สเนี่ยเรียนแต่งหน้าจะอยู่ที่ 10,000-20,000 แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะสำหรับการเรียนครั้งนี้นะคะก็จะทำให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมกับ BSC ที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน โดยจะเรียนแต่งหน้าไปพร้อมกัน ซึ่งเชื่อว่าทุกคนค่ะ ก็จะสามารถแต่งหน้ากันได้นะคะ แล้วก็ได้นำเทคนิคต่างๆ ในวันนี้เนี่ยไปปรับใช้ ก็จะทำให้เราสวยขึ้น แล้วก็คืนความสุขให้กับสาวๆในพื้นที่จังหวัดยะลาต่อไปค่ะ
ค่ะ